มาอัปเดตต็อกเอาติดนะคะเข้ามาใหม่มีมากถึง4 0พันนะคะเข้ามาส่วนใหญ่จะเป็นปี2018นะคะสีบอลเงิน <c oughs> <c oughs> เดินได้ค่ะ <c oughs> นะคะ <c oughs> เดี๋ยวคลิปนี้นัำหนึ่งจะพาทุกทุกท่านไปรับชมกับโตโยต้าอุรลระเอาติดโฉมปี2018 ะะราคาเริ่มต้นอยู่ที่389,000มีเข้ามามากถึงเกืบ40คันเลยแบบสุดใจสุดๆไปเลยนะคะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่7,000ต้นๆเท่านั้นเครดิตดีฟรีดาวนะคะยังสามารถจัดยอดได้เต็มอยู่นะคะห้ามพลาดดูคลิปนี้ให้จบค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกทท่านค่ะจะเจอกันอีกแล้วค่ะกับน้ำหนึ่งเพชรยนต์นะคะวันนี้น้ำหนึ่งอยู่ที่สำนักงานใหญ่บริษัทเพชรยนต์ถนนเซรีไทย68แยกที่1น,นะคะกรุงเทพมหาคนครและในคลิปนี้น้ำหนึ่งจะพาทุกท่านมาอัปเดตต o อกเอาตี แล้วจะบอกว่านะคะช่วงนี้เอาติสเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะเข้ามาถึงเกือบ40คันเลยเอาติสปี2018นะคะเข้ามาเยอะมากๆแบบจุใจสุดๆนะคะท่านใดที่สนใจกำลังมองหารถเก่งขนาดกลางนั่งสบายเดินทางไกลนี่สบายมากนะคะแล้วก็ปัญหาจุกจิกน้อยมากๆด้วยนะคะกับเอาติสนะคะคลิปนี้ห้ามพลาดบอกเลยว่าเอาติสเนี่ย เป็นเบสเซลเลอร์นะคะท็อปสุดขายดีสุดนะคะในบริษัทเพชรยนต์เลยนะคะนึกถึงเอาติสตต้องนึกถึงเพชรยนต์เท่านั้นค่ะนะคะส่วนใหญ่แล้วเป็นรถที่ปลอดระวังศัก์หน่วยงานค่ะนะคะประวัติต่อศูนย์เลยนะคะการันตีสภาพเดิมไม่มีพิษความชนหนักจมน้ํานะคะหากนํารถออกไปเจอหลักฐานตัดต่อตัดแต่งนะคะมีการจมน้ําเอาหลักฐานมาได้เลยะค่ะเรายินดีซื้อคืนเต็มจานวนและในคลิปนี้นะคะเดี๋ยวจะพาไปอัปเดตซ็อกเอาติสตแบบ จุใจส,สุดๆเลยนะคะให้ทุกๆท่านนะคะสาววกออติตนะคะได้รับชมกันเลยนะคะมาดีกว่ามาเริ่มกันอ่ะนี่คันนี้เลยดีกว่าอันนี้คือสีดําที่เข้ามาใหม่นะคะส่วนใหญ่จะเป็นสีบอลเงินนะคะปี18ราคาเริ่มต้นนะคะจะอยู่ที่380,000 9,000บาทนะคะก็จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ6,000ปลยปลาย,ย7,000ต้นต้นเครดิตด,ดีนะคะเอาติดยังจัดยอดได้เต็มอยู่ฟรีดาวได้อยู่นะคะบัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถออกรถได้อ่านะคะบอกเลยว่าเข้ามาที่เพชรยนต์ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะได้รถสวยนะคะอนุมัติไว จัดเต็มไปเลยนะคะคันนี้เป็นอัลติสสีดำเดี๋ยวพาดูอัลติสสีดำก่อนนะจะมีสีดำสีขาวแต่ว่าเข้ามาใหม่จะเป็นสีบอลเงินนะคะพามาดูได้ลูกค้าอยากเข้ามาทดลองขับเข้ามาได้เลยนะคะเข้ามาทดลองขับได้เลยค่ะคันนี้นะคะอ่านี่คันนี้เป็นโฉมปีสองพันสิบแปดนะคะราคาสี่แสนสามืเก้าันคันนี้ไม่อยู่ที่ประมาณแส0เก้าสีดำคันนี้รู้สึกว่าจะติดจองหรือ,อยังไม่แน่ใจนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่สีขาวสีดำนี่คือมาไวไปไวจริงๆ ะค,ะคันนี้จะได้เป็นโฉมสีดำนะคะ1 6ปี2018อนานะคะการันตีสภาพเดิมค่ะนะคะและอีก1นึ่คันนะคะตรงนี้เลยนะคะที่ตะกล้องอยู่ใกล้ๆอันนี้จะเป็นสีขาวค่ะนะคะเป็นสีขาวคันนี้นะคะเป็นเอลติโฉมปี2018เช่นเดียวกันนะคะ389,000อันนี้คือไม่อยู่ที่ประมาณ200,000นะคะของเรานะคะอันนี้ก็คือเช็คประวัติได้เช็คประวัติศูนย์ได้ ะะอันนี้มาอยู่2 0 0 0 0 0ราคา3 8 9แส0กาพันกรันตีสภาพเดิมนะคะไม่มีพื้ความชนหนักจมน้ำอันนี้1.64รุ่นนี้นะคะจะได้เป็นโฉมไมนเชนได้ถุงลมนิรภัย7ย็ดใบเป็นปุ่มฟุตสตาทด้วยตัว1.64นะคะ,อ,ะอันนี้สีขาวนะคะถัดไปอีก1คันก็เป็นสีขาวเช่นเดียวกันค่ะนะคะนี่จะมี2คันนะและก็ สีบอลเงินนะสีนี้เป็นโฉมที่ขายดีแล้วก็เป็นสีที่ดูแลรักษาความสะอาดง่ายเป็นสีเบสเซลเลอร์จะบอกว่ารถเอาติสเห็นมีเยอะแบบนี้ไม่ใช่รถแท็กซี่นะคะดูง่ายๆนะคะดูจากหน้า18ได้นะคะไม่มีรถแท็กซี่แน่นอนค่ะนะอันนี้จะเป็นรถบระวังจากหน่วยงานนะคะแ0แล้วนะคะจะเป็นรถลรรวังจากหน่วยงานอันนี้ราคา41900 0ปี2018 นี่นะคะปี2018อันนี้ก็จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ6000ต้นต้นๆนะคะเออไม่ใช่7,000นต้นๆ0กพัปลายๆจะอยู่ประมาณนี้นะคะฟรีดาวค่ะลูกค้าเครดิตดีจัดยอดได้เต็มนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูภายในสัก1นคันก่อนเดี๋ยวพาดูภายในคร่าวๆสัก1คันแล้วก็จะพาไปอัปเดตดูเรื่อยๆนะคะอ่ะนี่นะคะโฉมเอาติสนะคะก็จะได้เป็นเบาะหนังนะคะเป็นเบาะหนังสีครีมสีเบจแบบนี้นะคะแล้วก็พวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัย พาวเวอร์นะคะมีฟังก์ชันที่พวงมาลัยด้วยนะคะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นหัวเกียร์จะเป็นเกียร์ CVT นะคะเจ็ดสปีดนะคะสามารถเล่นเกียร์ได้นะคะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ่ะสุเปเชีร์ชิฟนะคะมีแมนนวลนตรงนี้นะคะนี่ก็เป็นพวงมาลัยนะคะมีฟังก์ชันเป็นปุ่ม คุชตร์ทนะคะเป็นปุ่มสตาร์ทมือนะคะกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะแล้วตรงนี้ก็รองรับ CD FM AM ค่ะคอนโซลด้านหน้ากว้างนะคะถุงลมนิรภัย7ใบนะและก็ที่สำคัญค่ะโฉมไมนาเชนรุ่นนี้นะคะขึ้นมาด้านหลังนะคะถ้ารถกดล็อกแล้วสามารถกดจากด้านหลังได้เลยนะคะนี่ก็ดึงขึ้นได้เลยถ้ารุ่นก่อนหน้านี้ไม่สามารถกดด้านหลังได้นะคะเราต้องกดจากรีโมทหรือไม่ก็กด,ดด้านข้างคนขับนะคะ อ่ะนี่อันนี้ก็จะมีอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงนะคะจะอยู่ด้านล่างนะตรงด้านหลังมียางเป็นยางอ่าอะไรนะคะนี่ค่ะอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงอยู่ครบนะคะแล้วก็ตรงนี้ซีลซิลิโคนจะเป็นสีขาวไข่ไก่ค่ะน,นี้คือรอยเมคอัพนะคะไม่มีตัดต่อตัดแต่ตงรอยเชื่อมนะคะเดิมๆสีด้านๆแบบนี้นะนี่คือเอาติดเนาะ อ่ะนี่คือรถเดิมข้อดีของรถปลดระวังจากหน่วยงานเราสามารถรู้แหล่งที่มาที่ไปได้นะคะแล้วก็รถจะเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะ,ะหเดือนเข้าทีปีหนึ่งเข้าทีนะคะเราถึงเอามาเพื่อความสบายใจลูกค้าจะได้ใช้ไปยาวๆนะคะใช้ไปยาวๆเลยนะโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมในเรื่องของการเก็บบางอย่างนะคะที่เราบอกว่าปรับสภาพ ปรับสภาพคืออะไรนะคะไม่ได้ชนหนักมาแล้วเราปรับสภาพนะโน no, ไม่ใช่นะคะอาจจะมีของเราเป็นรถมือสองคัดเกรดเนาะอาจจะมีเล็กๆน้อยๆบ้างนะคะเป็นธรรมดานะคะเป็นสเสน่ห์ของรถมือสองนะคะก็อาจจะมีเก็บเพื่อความสวยงามนะคะเก็บเพื่อความสวยงามเท่านั้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นสีบอลเงินนะคะก็เข้ามาเกือบ40คันเลยสภาพสวยมากแบบใหม่กิ๊กนะคะ เราปรับสภาพให้นะคะอย่างที่บอกไปตอนแรกเนาะบางทีรถเข้ามาเนี่ยรถภายนอกคือสภาพสวยแต่บางทีอาจจะมีแบบเบาะสุดนิดนึงอันนี้คือเราก็ปรับสภาพเก็บงานให้ตรงนี้ลูกค้าไม่ต้องกังวลได้รถออกไปใช้ยาวๆเลยนะคะอ่ะก็จะมีและที่สําคัญมานี่กวักมือเรียก <laughs> เรามีนี่ด้วยค่ะนะรถที่สามารถสแกน QR code ได้นะคะก็คือรถทันนี้ผ่านการตรวจสภาพมาแล้วทั้งหมด 274ร้ยเจ็ดสิบสีรายการหรวๆนะคะคันนี้อ่ะโครงสร้างหลักเราจะไม่ยุ่งนะคะตรงนี้นะ,ะมีการเก็บงานรายละเอียดให้คันนี้419,000ปี2018นะคะไม่จะอยู่ที่อ่าแสนสี่หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันก็คือนี่จะเป็นอย่างนี้ราคาสามแสนแปดหมื่นเก้าพันที่เข้ามาไม่จะอยู่ที่ประมาณแสนหกแสนหกแสนหกขึ้นจะอยู่ที่ เอ่อสี่จะอยู่ที่389,000แนาพนะคะแต่ว่าถ้าไม่แสนสามที่เข้าล็อตเข้ามาใหม่จะอยู่ที่399,000เาหค่ะนะแล้วก็ถ้าเป็นไม่หลักหมื่นตอนนี้ไม่หลักหมื่นก็เข้ามาเยอะนะไมลเจ็ดหมื่นแปดหมื่นนะคะจะอยู่ที่ประมาณ429,000บาทค่ะและก็ถ้าไม่์เก้าหมื่นที่น้ำหนึ่งดูนะนี่ทำการบ้านมาจะอยู่ที่เอ่อสี่จะมีสี่เอ่อสี่แสนกับอีกหนึ่งหมื่นนะคะหรือจะเป็น 4 1 9 0 0 0จะอยู่ประมาณนี้นะคะก็คลักกันไปนะคะลูกค้าอยากเข้ามาดูเข้ามาชมเข้ามาทดลองขับสามารถเข้ามาได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเซรีไทย68แยกที่1กรุงเทพมหานะครถ้ามาไม่ถูกทำยังไงคะยกหูโทรเข้ามาได้เลยนะคะตามเบอร์ด้านล่างนี้นะคะเราจะมีแอดมิคอยให้บริการแล้วก็มีเซลน่ารักน่ารักนะคะคอยให้บริการคุณลูกค้า อยู่นะคะเอาล่ะค่ะเดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาไปรับชมอีกหนึ่งโกดังนะคะที่รถกําลังทยอยเข้ามาก็มีการเก็บงานเนาะตอนนี้คือเป็นรถที่ตั้งโชว์ตั้งขายก็จะมีทั้งเอาติสนะคะจะอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็สับเปลี่ยนกันไปนะคะก็รถแต่และรุ่นวันนี้เรามาอัปเดตสต็อกเอาติสกันเนาะเดี๋ยวน้ำหนึ่งพามาดูเอาติสคันหนึ่งสองคันอ่ะคันหนึ่งอยู่ตรงนี้ จะเป็นสีตัวนี้ติดจองแล้วนะคะแต่ว่าเราจะพาไปดูก็จะมีโฉมใหม่เหมือนกันโฉมใหม่ก็จะเป็นโฉมเออเอลติสออนนิวนะคะถุงลมนิรภัยเ็ใบเหมือนกันนะคะหน้าก็จะเปลี่ยนโฉมรู้สึกว่าจะมีรุ่นนี้คันหนึ่งนะคะปี2019และปี2020นะคะที่ยังว่างอยู่นะคะที่ยังไม่มีเจ้าของอันนี้คือมีเจ้าของจองแล้วนะคะคันนี้เป็นปี2018ปเออปี2019นเะ,ะเป็นโฉมออนนิวถุงลมนิรภัยเ็ใบเหมือนกันนะคะก็จะเป็นโฉมใหม่นะหน้าตาก็จะเปลี่ยนไปจาก ตัวเก่านะคะไปะเดี๋ยวพาไปดูอีกหนึ่งโกดังค่ะนะคะรับชมได้เอาล่ะค่ะตอนนี้นั้นหนึ่งก็อยู่ที่โกดัง3มนะคะพามารับชมเอาติดอีก1ส่วนค่ะเพราะว่าตอนนี้รถเข้ามาถึง40คันนะคะก็จะอยู่ในโกดัง3ส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็จะมีโรงช่างอีกส่วนหนึ่งแล้วก็มีการส่งไปปรับสภาพอีก ส่วนหนึ่งด้วยกัดน,นะคะแล้วก็ตอนนี้ก็มาอัปเดตนะคะบางส่วนนะคะที่อยู่โกดัง3มนะคะมาเริ่มจากตรงนี้ค่ะนี่นะส่วนใหญ่จะเป็นสีบอลเงินนะคะอย่างที่น้องหนึ่งแจ้ง80%อนะคะเอาติสจะเป็นรถบดระวังจากหน่วยงานข้อดีเราสามารถรู้แหล่งที่มาที่ไปได้นะคะแล้วรถพวกนี้นะคะประวัติต่อศูนย์ได้เลยนะคะเข้าศูนย์ต่อเช็คระยะต่อศูนย์ได้เลยนะคะการันตีสภาพเดิมอันนี้จะเป็นโฉมหน้าไมนร์เช่นนะคะส่วนใหญ่จะเป็นโฉมนี้ปี2018นนะคะมาเยอะมาก เอาแบบจุดใจนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหา Toyota c โค o l l a a อ t i ติ 1.6G โฉมปี2018นะ,ค,ะคันนี้นะคะราคาอยู่ที่4 1 9 0 0 0ไม่9 6 0 0 0ตอนนี้ไมล์หลักหมื่นเข้ามาเยอะนะคะก็จะมีไมล์80,000 70,000 80,000 90,000ไมล์100,000ไมล์100,000แล้วไมล์100,000ตอนนี้ค่ะก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะก็เริ่มต้นนะคะที่เข้ามา389,000นะคะ 3 8 9แส0บาทโครงสร้างหลักอันนี้เราไม่ยุง่งการันตีโครงสร้างเดิมอยู่แล้วนะคะหากนำรถออกไปนะคะเจอหลักฐานตัดต,ต,ต่อแต่งนะคะเรายินดีซื้อคืนการันตีนะคะอันนี้ก็บางส่วนเมื่อกี้พาไปดูเนาะบางคันเขาก็จะมีสแกนบาร์โค้ดนะคะที่ตรวจเช็คได้เพราะว่ารถของเราเนี่ยผ่านการตรวจสภาพ274รายการมาแล้วด้วยนะ,ะแล้วก็เออ,เอติสก็จะเป็นรถที่ฟรีดาวจัดยอดได้เต็มอยู่นะคะนี่ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่ง นะคันนี้ราคาอยู่ที่3 8 9 0 0 0แปดหมื่นเก้นละคะถือว่าจะบอกว่ามาเยอะอันนี้คือถือว่าเป็นรถเขาเรียกว่าอะไรอะขับขี่ระยะทางเหมาะสมอ่าเรียกอย่างนี้ดีกว่านะคะเป็นรถที่ใช้งานนะคะสภาพนี้คือบอกเลยว่ากิ๊กแน่นอนนะคะเข้ามารับชมได้เลยอะไรนะกิ๊กกิ๊ก <c oughs> <c oughs> คลิปนะคะใหม่คลิปเลยนะคะเข้ามารับชมเข้ามาลองขับได้เข้ามาทดลองขับได้เลยนะคะอยากเอ๊อยากดูว่าคันนี้ช่วงล่างเป็นยังไงเอ๊คันนี้ช่วงล่างเป็นยังไงนะคะเข้ามาทดลองขับได้เลยค่ะนะคะเพื่อความสบายใจลูกค้าหรือว่าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะอยากเออคือเขาเรียกว่าอะไรอะ่ะ ไม่สะดวกเข้ามานะคะก็สามารถแอดไลน์นะคะอยากดูจุดตรงไหนนะคะเราก็จะมีแอดมินนะคะพามาดูตามจุดต่างๆแล้วก็มีบริการจัดไปแนนถึงหน้าบ้านและที่สําคัญค่ะมีบริการส่งรถสไลด์ให้ด้วยค่ะแล้วเราก็มีไฟแนนนะคะสถาบันนะคะ รองรับเยอะเลยนะคะรองรับเยอะเลยเครดิตเป็นยังไงโทรเข้ามาคุยกันได้นะคะเราก็ยินดีค่ะนะคะช่วยลูกค้าดันให้ทุกเทสเลยนะคะอะมาดูด้านหลังก็จะมีสีขาวนะคะสีขาวสีดำนี่ก็จะเข้ามาค่อนข้างก็มีเข้ามาอยู่นะคะก็แต่ว่าจะสีบอลเงินนี่ก็จะเข้ามาเยอะกว่านะคะอันนี้สามแสนแปดหมื่นเก้าพันสีขาวสามหมื่นสามแสนแปดหมื่นเก้าพันคับมาอยู่ที่ประมาณอ่าแสนแปด นะคะอยู่ประมาณนี้นะคะก็อันนี้เลขทะเบียน2ตัวด้วยนะคะและฝั่งนี้มาดูฝั่งนี้ก็จะมีอันนี้ค่ะเป็นเอาติสนะคะฟิล์มอันนี้ก็คือเราก็ติดให้นะคะสภาพสเปคเดิมโรงงานนี่ค่ะแม็กเดิมเอาติสรุ่นนี้นะคะจะได้เป็นแม็กขอบ16นิ้วแล้วก็ในส่วนของยางถ้ายางแตกลายงานะคะไม่มีดอกยางตรงนี้เราดูแล เราดูแลให้นะคะลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะถุงลมนิรภัย7ใบนะคะรุ่นนี้จะได้เป็นเบาะภายในสีเบจสีครีมนะคะด้านหลังสามารถเปิดได้เลยนะคะแล้วก็บางคันมีเซ็นเซอร์ถอยให้ด้วยนะคะก็เข้ามาดูได้เลยค่ะนะคะน,นี้ก็จะพามาอัปเดตสต็อกเอาติดเรื่อยๆเลยนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของตรงนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีบรอนเงินที่เข้ามาปี18-19 ปี16บตสิบแต่ส่วนใหญ่รอถที่เพิ่งเข้ามาจะเป็นปี2018สซะมากกว่านะคะก็นี่ค่ะสภาพเดิมแม็กสเปคเดิมโรงงานนะคะสเปคเดิมโรงงานเข้ามาเยอะแยะเลยก็แล้วแต่เลขทะเบียนไปอันนี้ราคา ฮ้ยคันนี้ราคาดีราคาอยู่ที่369,000อันนี้ไม่จะอยู่ประมาณ200,000กับอีก2,000ก็ถือว่าไม่เยอะนะนะ,ะถือว่าไม่เยอะนะอันนี้1 6 g นะคะปี2018 369,000เมื่อกี้บอกต้นทิปไปว่าเริ่มต้น389,000เปลี่ยนใหม่แล้วนี่คันนี้369,000หค่ะลดลงมาอีกนะคะลดลงมาอีกอะมาดูอีกหนึ่งคันนะคะ มาดูอีกหนึ่งคันอ่นนี่ไม่ใช่ละนี่จะเป็นนิสสันโน t e ออาไปดูฝั่งนู้นมาดูฝั่งนู้นกันค่ะ1.64นะคะจริงๆแล้วมีมากกว่านะเมื่อกี้พาไปดูสาขาหนึ่งอันนี้โกดังสามก็ยังจะมีอีกนะคะนี่ก็จะเป็นอาติสนี่ค่ะคือโครงสร้างหลักเราจะไม่ยุ่งการันตีสภาพเดิมก็จะมีเนะะี่ยค่ะอาจจะมีไปเก็บบางคันลำโพงไม่ดังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ ไม่ใช่ว่าไม่ดังะบางทีเราก็เหมือนไปปรับสภาพให้นะคะไม่มีพิษความชนหนักจมน้ําแน่นอนค่ะเราการันตีสภาพเดิมอยู่แล้วเข้ามาทดลองขับได้นะคะเล็กๆน้อยๆนะคะอาจจะมีบางคันอาจจะมีแบบว่าเล็กๆ,ๆ,ๆน้อยๆค่ะนะคะรอยคูดอันนี้เราก็ไปเก็บงานให้แต่การเก็บงานของเราเป็นก,การเก็บงานเก็บงานสีที่เหมือนเก็บความสวยความงามให้เหมือนเดิมค่ะนะคะ,นะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นอีกโฉมหนึ่งนะคะเป็นโฉมปี2020 คันนี้ไม่แป0หมืคันนี้ไม่ประมาณ80,000ค่ะนี่การันตีสภาพเดิมเลยนะคะห้าแสนบาทคันนี้จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่9 0 0าพันไม่แปดหมื่เท่านั้นเองนะคะปี2020สีเทานะคะสีเทาด้านหน้านี้จะเป็นโฉม all new นะคะเป็นโฉม all new นี่นะคะก็สเปคเดิมโรงงานนะคะติดคิ้วกันสารให้เรียบร้อยแล้วแต่จะบอกว่าคันนี้ติดจองไปแล้วแหละ นะคะอะแล้วก็อีกหนึ่งคันค่ะนี่ก็คือเลขทะเบียนสองตัวเลขทะเบียนสองตัวนะคะคันนี้ก็อันนี้รถที่ปรับสภาพเป็นยังไงอันนี้เราให้ดูเราขายความจริงใจนะคะพาดูแบบว่าทั้งแบบสภาพที่ตั้งขายนะคะแล้วก็สภาพที่กําลังปรับสภาพนะคะอันนี้ก็เบาะไม่มีก็เขาอาจจะยกเบาะไปบางคันนะคะเป็นรถปลัระวังจากหน่วยงานบางทีเบาะสุดแล้วก็ ไปเสริมบ่อให้นะคะก็คือให้ลูกค้าใช้ได้ยาวๆเลยนะคะเป็นยังไงกันบ้างวันนี้น้ำหนึ่งพาทุกทุกท่านมาอัปเดตสต็อกเอาติสนะคะที่เพิ่งเข้ามาใหม่จริงๆแล้วมีเยอะกว่านี้อีกนะลูกค้าท่านใดสนใจนะคะอยากจะเข้ามาดูอยากจะได้เอาติสเอาติสเนี่ยเป็นรถที่เขาเรียกว่าอะไรถึกอึดทนนะคะแล้วก็เป็นรถที่ยอดนิยมอีกหนึ่งคันนะคะนึกถึงเอาติสนึกถึงเพชรยนต์นะคะเป็นเบสเซลเลอร์ขายดีที่สุดในเพชรยนต์เลยนะคะเดือนหนึ่งนี บางเดือนนี้ขายได้เกือบ50คันเลยนะคะกับ t ต y o ต a c โค o l l อ a l ติ1 6 4เข้ามาล็อตใหม่ปี2018ค่ะนะคะก็เมื่อกี้ราคาเริ่มต้นนะคะอยู่ที่369,000 สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยตามเบอร์ด้านล่างนี้หรือว่าอยากเข้ามาทดลองขับเข้ามาดูรถเข้ามาได้เลยที่บริษัทเพยนนนเรย์ต์ถนนเสรีไทย68แยกที่1กรุงเทพมหาคนครนะคะเอาละค่ะคลิปนี้น้ำหนึ่งต้องขอตลาไปก่อนติดตามกดไลค์ like, กดแชร์ share, กด s u b s c r i b e ไว้นะคะคุณจะได้ไม่พลาดคลิปของทางเพรย์ตนนะคะที่แต่ละสัปดาห์แต่ละคลิปจะพาไปอัปเดตหรือพาไปรับชมรถสวยๆนะคะรุ่นไหนยี่ห้อไหนบ้างนะคะติดตามได้ค่ะเอาละค่ะคลิปนี้ขอตลาไปก่อนคะ่ะสวัสดีค่ะ